ปาใบเซโอละเฮโอละชัย อุปาใบเซโอละเฮโอละชัยบ้านเราจะพัฒนาเอ้ยบ้านเราจะพัฒนาเอาพวกเราต้องมาเลือกตั้งกันไง
เทศบาลตำบลบางพลีขอเชิญพี่น้องชาวเทศบาลตำบลบางพลีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านร่วมลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้เธอเป็นผู้สมัครเดินใน
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
แวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืม
เฮ้เธอบอกนโยบายมาให้
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้
ทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วชอบใจอย่างแรง
พกบัตรประชาชน และสวมหน้ากากอนามัยเข้าคูหาเลือกตั้งสมาชิกสภา
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักอยากให้มาเป็นผู้แท
และนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีนะครั บ
น
เลือกตั้งท้องถิ่น
แล้วผู้สมัครที่เคยแล้งกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้
ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
ไปเลือกตั้งทุกอำเภอ เพราะเธอทุกคนนะรู้ไหม